เขามีอะไรนอกจากสายลมโบกพัดดอกหญ้าไหว เขามีแค่นั้นหรือ ดูเอาสิ มีอะไรแตกต่างจากเขาบ้าง เขามีดีอะไร เขามีสี โอแม่เจ้า เขาแจ่มจริงๆ เธอจึงเลือกเขา เขาค้อนี่นา
เราอยู่ที่ ไฮเดรนเยียคาเฟ่นะครับ ที่เขาค้อ จุดนี้ก็เป็นจุดคาเฟ่ของทางร้านนะครับ เป็นร้านกาแฟ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกหญ้านะครับกำลังเจอลมพลิ้วไหว ขึ้นไปด้านบนนี้นะครับ ก็จะมองเห็นวิวสวยๆนะครับ ก็จะมี ตอนนี้ดอกหญ้ากำลังล้อลมอยู่ ช่วงนี้อากาศกำลังพอดีนะครับ ไม่ถึงกับหนาวมาก เนี่ย ต้องไปยืนอยู่บนนั้น ตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ เป็นดวงดาว มีพระจันทร์คู่กับดาวนะครับที่นี่ก็คือทุ่งไฮเดรนเยียนะครับ แต่ช่วงนี้ไฮเดรนเยียยังไม่มีดอกนะครับ ก็จะเห็นดอกหญ้าสวยๆนะครับ ถ้าเราถ่ายช้อนขึ้นไปก็จะเห็นดอกหญ้าสีสวยนะครับ ตัดกับแสงพระอาทิตย์
ไฮเดรนเยียคาเฟ่ประตูขาวกับปีกนางฟ้า จะพาคุณโบยบินเพลิดเพลินกับสีสันบนภูเขา ไปเขาค้อ ไปรอเธอที่เพชรบูรณ์ ติดปีกโบยบิน ไปบนฟ้าคราม บนที่สูงอันแสนงดงาม ออกไปหาความสุข ออกไปเที่ยวเมืองไทยกัน เขาค้อ ที่ที่มีภูเขาสลับซับซ้อน ภูเขาที่มีความสวยงามในยามนี้ ดอกไฮเดรนเยียยังไม่แย้มกลีบดอก แต่ดอกหญ้าต่างพลิ้วไหว มองหญ้ามองฟ้าให้สุขใจ แล้วค่อยกลับมาใหม่ในสวนไฮเดรนเยีย กลางเดือนมกราไม่โกรธเธอสักนิด แม้จะไม่ผลิดอก เพราะเธอมีวันเวลาของเธอ เราสิต้องรอ มาให้ถูกวันถูกเวลาเดินในดงไม้สีเขียวตองอ่อน ต้นอะไรนะ เมืองไทยมีแบบนี้ด้วยหรือ ไม่มีดอก มีแต่สี เหมือนกันจนฉันแปลกใจ นั่งลงไป ถ่ายรูปฉันทีแต่ไม่วายสงสัย ต้นอะไร อยากรู้ ดูต่อไป บนเขามีฉัน มีพระจันทร์และดวงดาว ฟ้าสีคราม ไม่ใช่ยามค่ำคืน ฉันมีมนต์วิเศษ เสกสรรพสิ่งให้เกิดขึ้นอย่างนั้นหรือ ว่าฉันเป็นนางฟ้าไปแล้วหรือไร ฉันจะโบยบินไปในนภาดวงดารา จันทรา อยู่คู่กัน สถานีแห่งดวงดาวดวงจันทร์ วันอัศจรรย์ในเมืองไทย เขาค้อ เพชรบูรณ์ รู้แล้วอย่าช้า มาหาความสุขสนุกกัน นอนเล่นเย็นใจ เปลตาข่ายเหนือสวนดอกไฮเดรนเยีย เห็นสีหลากหลาย ยังสงสัยในใจใช่ไหมล่ะ งั้นจะพาไปคลี่คลาย หายข้องจิต ว่าสีเจิดจ้านั้นมาได้เช่นไร ไปกันเลย
ต้นอะไรอะครับ
ต้นไม้กวาดครับ
อ๋อ ต้นไม้กวาด อันนี้มันแห้งแล้วใช่ไหมครับ
ครับแห้งแล้ว
อ๋อ ต้นไม้กวาด
ต้นไม้กวาด
มันแข็งเหมือนกันเนาะ
แข็งครับ
เขาไปทำไม้กวาดเนาะ อ๋อ สวยดี อันนั้นเขาย้อมสีหรือว่าพ่นนะครับเนี่ย
ย้อมมา
ย้อมเอา
จุ่มเอา
ใช้สีอะไรอะครับ
สีรถยนต์ครับ
สีสดดีสวยดี ตรงนี้ก็จะเป็นต้น ต้นไม้กวาดนะครับ ที่นำมาประดับทำสีนะครับ เป็นสีรถยนต์นะครับ เป็นสีแสดนะครับ บางอันสีก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสีเขียว เขียวสดมาก จะพาคุณผู้ชมไปชมต้นมันนะครับ ดูกรรมวิธีการทำสี
ไม่ หญ้าขัดมอญค่ะ
หน้าขัดมอญ อ๋อ เออ มาทานอย่างนี้เข้าท่าดี สวยดี ผมขออนุญาตที่จะถ่ายรูปด้วยนะครับ ดูวิธีการทำสีนะครับ ต้นขัดมอญนะครับ อันนี้ปลูกเองเหรอครับ
ซื้อมาค่ะ
ซื้อมา อ๋อ เขาปลูกที่ไหนอะครับเนี่ย
อ๋อส่วนมากจะสั่งจาก
อืม โทษนะครับ อันนี้เป็นการลงสี ต้องลงสีขาวก่อนเหรอครับ
ลงพื้นก่อนค่ะ
ลงพื้น เป็นสีอะไรอะครับเนี่ย
สีขาวค่ะ
สีน้ำมัน
เป็นสีใช่ค่ะสีน้ำมันค่ะเป็นสี
สีที่พ่นรถใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็คือถังสีน้ำมันนะครับ สีพ่นรถ อันนี้ก็จะลงสีรองพื้นก่อน ต้องตากให้แห้งก่อนไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ก็คือวิธีการทำให้สวยนะครับ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ต้องขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลัง ที่ทำให้เรามีสีสวยงามถ่ายรูปกัน อันนี้ก็คือต้นขัดมอญนะครับ หญ้าขัดมอญ เพิ่งรู้ว่ามีเขาปลูกกันด้วย <laughs> ปลูกแถวไหนนะครับ
แถวภาคเหนือค่ะเชียงใหม่เชียงรายนะคะ
เอ้าเหรอ
ส่วนมากคนไทยเขาจะเอามานิยมเป็นไม้กวดกันค่ะ
ครับ อืม อ๋อ เป็นว่าปลูกแถวเชียงใหม่ แต่เราไม่ยักกะรู้ นี่นะครับ คือต้นขัดมอญที่ปลูกแล้วก็เอามาชุบสีขาวก่อนนะครับ เพื่อเป็นสีรองพื้น นี้ก็จะเป็นการเอามาตากแห้งเนาะ อันนั้นแห้งหรือยังครับที่มัดอยู่นะ
มาแห้งแล้วค่ะ
ตากนานไหมครับ
ประมาณสามสิบนาที
อ๋อ สามสิบนาทีก็แห้งแล้ว ทำให้เห็นกันตรงนี้เลยนะครับว่านี่ความสวยงามเกิดที่ตรงนี้ ด้วยฝีมือของช่างที่อยู่ตรงนี้เลย ตอนนี้ก็ตากสีรองพื้นนะครับ แล้วเราก็จะมาดูตรงนี้เอาสีชมพูสดๆมากเลย อันนี้เอาลงสี แล้วก็นำไปตาก อันนี้เอาลงใหม่ ลงกี่รอบอะครับ
อันนี้ชมพูนี่สองรอบค่ะ
สองรอบ อ๋อ ไม่งั้นมันไม่ติดเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
รอบรอบแรกมันก็ติดเป็นสีอย่างนี้
ครับ
แล้วก็รอบที่สองก็ติดเป็นสีชมพูอย่างนี้
พอรอบที่สอง อืม
แล้วมาจากไหนนะคะ
อ๋อเหรอครับ
แล้วตัวเองมาจากไหนนะ
มาจากเชียงใหม่
มาจากเชียงใหม่ค่ะ
ครับ มาจากเชียงใหม่ไม่รู้ว่าเขาปลูกที่เชียงใหม่กัน แต่เห็นเชียงใหม่เขาก็มีทำเหมือนกัน
อ่า
แต่เขาเอาดอกไอ้ต้นมาการเร็ตไปทำ
อ๋ออ๋ออันนี้เขาทำ
แต่ตรงนี้มันสีสดสวยดี
อืม
ชอบสีเขียวมากเลยอะ
ชอบสีเขียวมาก
สีเขียวสดมากเลย สีเขียวใบตองเนี่ย นี่คือถังสี นั่นก็คือสีเขียว นี่ความสวยงามอยู่ตรงนี้ อันนี้แห้งแล้วใช่ไหมครับ
แห้งแล้วใช่ค่ะ
พร้อมลงแปลงแล้วเนาะ อันนี้จะเอาลงที่นี่ใช่ไหมครับ หรือว่า หรือว่ามีแปลงอื่น
ก็บอกว่า อันนี้เอาไปปลูกล้างคาเฟ่นี้แน่
อืม ครับ เชิญเลยครับ ตอนนี้ก็จะเอาความสวยงามมาตากแล้วนะครับ นี่ที่เขาค้อนะครับ แล้วก็จะมีที่ตาก ขอบคุณครับ พอชุบรอบที่สองนะครับ สีก็จะเข้มขึ้น อันนี้น่าจะเป็นรอบรอบแรกนะครับ สียังไม่ติดสนิท แต่แถวโน้น รอบสองแล้วนะครับ อย่างนั้นนะครับ พอเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็จะไปอยู่ในแปลง ส่วนนี้คือ ยังไม่ลงสีนะครับ คราวนี้เราก็จะเดินลุยของจริงแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ แปลงที่ ประดับไว้แล้วนะครับ สวยงาม ฝั่งนี้สีเขียว แล้วก็มีร่ม ให้เราถ่ายรูปด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นความงดงามของ ต้นขัดมอญนะครับ ไปสอบถามมาแล้ว ต้นขัดมอญ รู้ไหมว่าปลูกที่ไหน ปลูกที่ไหน ต้นขัดมอญเนี่ย เชียงใหม่เชียงราย ซื้อมาจากเชียงใหม่เชียงรายนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการย้อมสีสีพ่นรถยนต์นะครับ เขาจะย้อมสีขาวก่อน พอแห้ง ประมาณ สามสิบ นาทีก็จะลงสี สีชมพูนี่นะครับ ลงครั้งแรกแล้วก็ตากให้แห้งแล้วก็ลงครั้งที่สอง จะลงอยู่สองรอบ ถึงจะได้สีแบบเต็มๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นมุมสำหรับถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็จะมีศาลาสีขาวๆ แล้วก็มีม่านหลังคานะครับ ตัดกับท้องฟ้า เราก็จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ มีพื้นที่ให้เรามานั่งถ่ายรูป เป็นมุมสวยๆเลยนะครับ มีผ้าม่านเป็นหลังคา ตัดกับท้องฟ้า แล้วก็จะมีเหล่าต้นไม้หลากสี ก็อยู่ติดถนนเลยนะครับ เดินทางสะดวกสบาย ข้างหน้าก็จะมีร้านขายผลไม้ ด้านบนนั่นก็เป็นไร่ข้าวโพดนะครับ เราจะเดินไปแปลงสีชมพู ตัดไปเลย แปลงสีชมพู ผ่านแปลงสีส้ม อันนี้สีมันซีดละ สีชมพู สีเขียว จะใส่สีเสื้อมาเป็นสีเดียวกันก็จะกลืนไปหมดอย่างนี้นะครับ เห็นไหมว่าเมืองไทยมีดี นี่แค่เพียงจุดเดียวบนเขาค้อ ยังมีความงดงามอีกมากมายบนเขาค้อรอคุณอยู่ ออกจากบ้านไปตามหาความสุขกัน ติดตามเรื่องราวดีๆจากเราสองคน แบกกล้องท่องฝัน ได้ในตอนต่อๆไป